ตามมาต่อครับยกที่สามครับคู่ที่สองศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ แดงทางด้านของเป๊ปซี่ชอเกตวินาครับน้ำเงินตวงทรัพย์เล็กครับ ชอต่ออิทธิพรครับตามเกมยกที่สามก็ต่อครับ ก็จบในยกที่สามครับเป็นเป๊ปซี่ชอเกตวินาครับเอาชนะน็อกตวงทรัพย์เล็กต่ออิทธิพรไปครับในยกที่สามครับคู่ที่สองศึกมวยไทยพลังใหม่ครับ
ไอ้ตัวนี้จัดไม่ได้เหี้ย จากยันเนี่ยจำไปเลยนะจัดไม่ได้ แล้วก็นอนนั้นจะก็
ผลการแข่งขัน เป๊ปซี่